พยายามเว้นระยะห่างนะคะ ให้เขามีพื้นที่ในการวางนะคะ ไม่ต้องใกล้กันเกินไป สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานกำลังทำไข่แดงเค็ม เอาไว้ในเกลือหมกในเกลือนะคะ ดองเกลือแบบเอาไข่แดงออกมาดองแบบนี้นะคะ ภายในสามวันทานได้แล้วค่ะ เอาไว้ทำขนม เอาไว้ไปทำยำนะคะ เพื่อนๆ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะคะ วัตถุดิบก็มีเท่านี้เองนะคะ เพื่อนๆ เราจะใช้ไข่เป็ดนะคะ เจ๊ปานล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เกลือ เกลือแบบนี้นะคะ เกลือสมุทร ขั้นตอนง่ายๆนะคะ เราจะนำเกลือใส่ลงไปในภาชนะที่เราจะเอาไว้หมักดองนะคะ อันนี้เป็นชาม เพื่อนๆจะใช้เป็นกล่องที่มีฝาปิด เป็นภาชนะอะไรก็ได้ค่ะ ที่พื้นราบเป็นแบนแบบนี้นะคะ เอาเกลือสูงสักประมาณหนึ่งเซนนะคะ สูงจากภาชนะ แล้วก็ทำให้มันเป็นพื้นที่เรียบๆนะคะ กดให้เกลือแน่นๆนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราจะเอาไข่ขาวกับไข่แดงแยกกันนะคะ เราจะเอาแต่ไข่แดงออกมานะคะ เพื่อนๆ ระวังนิดนึงค่ะ ไม่ให้ไข่แดงแตก มีตัวช่วยนะคะ ถ้าไม่มีก็ค่อยๆใช้มือนะคะ เพื่อนๆ เอามือแยกไข่ขาวไข่แดงออก ลูดไข่ขาวออกมานะคะ ทำเบาๆ เดี๋ยวไข่แดงจะแตกซะก่อน เหลือแต่ไข่แดงแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราจะเอามาวางในเกลือเลยค่ะ ค่อยๆวางนะคะ ทำแบบนี้เรื่อยๆจนหมดนะคะถ้าไม่มีไอตัวกรองไข่ขาวนะคะ ใช้มือก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เหมือนกันเลย ใช้มือกรองไข่ขาวแทน ค่อยๆลูดเอาไข่ขาวออกพยายามเว้นระยะห่างนะคะ ให้เขามีพื้นที่ในการวางนะคะ ไม่ต้องใกล้กันเกินไป จะทำขั้นตอนต่อไปนะคะ เอาเกลือหมกทับเลยค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ทับให้มิดทั่วเลยนะคะ เพื่อนๆ เบาๆค่ะ เดี๋ยวไข่จะแตกซะก่อน ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะเอาซีลมาปิดภาชนะ ถ้าเป็นภาชนะที่มีฝาปิดก็ปิดได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาดูผลงานนะคะ ผ่านมาสามวันแล้ว ไข่แดงเค็มของเราเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่ดองเกลือหมกเกลือเอาไว้ มาดูกันกับเพื่อนๆ มือเจ๊ปานล้างสะอาดแล้วนะคะ แหวกเข้าไปในไข่เลย หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ แข็งๆ ไข่แดงเค็มใช้ได้แล้วค่ะ ค่อยๆออกมาทีละลูกนะคะ แข็งทุกลูกเลยได้ไข่แดงแบบนี้แล้วเราจะล้างน้ำเลยนะคะเพื่อนๆ ผ่านน้ำไม่ต้องนานค่ะ เจ๊ปานทำให้ดูนะคะ ก็คือเราแค่ให้เกลือเนี่ยหลุดออกจากไข่นะคะ ให้สะอาดแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ หน้าตาดีมากๆได้ไข่แดงเค็มแบบนี้แล้วก็เอาไปทำขนมนะคะ ใส่บ้าจ่าง ขนมเปี๊ยะ ยำไข่แดงเค็ม เมนูที่ใช้ไข่แดงได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานขอตัวไปทำอาหารก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ